น่าจะมาถึงตัวที่เกี่ยวข้องกับโรคหัวใจโดยตรงนะครับวันนี้นะครับโรคหัวใจไขมัน ในหลอดเลือดครับวันนี้เรามาเริ่มต้นเรียนรู้กันเลยนะครับว่าวันนี้ ไขมันในหลอดเลือดเนี่ยส่งผลให้กับเราเป็นโรคหัวใจอะไรได้บ้างนะครับเริ่มต้นเลยนะครับโรคหัวใจเนี่ยถ้าหากว่าไขมันมาอุดตันอย่างที่ผมเล่าให้ฟังแต่แรกนะครับ ภาพนี้ชัดเจนมากกว่าเมื่อภาพที่ผมให้ดูแต่แรก เห็นภาพสีน้ำตาลที่มีสีเหลืองมีไขมันเคลือบอยู่ไหมครับในส่วนของวงกลมนั้นเนี่ยทางแยกของหลอดเลือดนะครับของหลอดเลือดที่มาเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยนะครับทำให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดพอหัวใจขาดเลือดก็จะกลายเป็นสีน้ำตาล บริเวณนี้จะไม่สามารถทำงานได้ในการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายนะครับ ฉะนั้นอาการเจ็บก็จะเกิดขึ้นเกิดขึ้นอยู่ในร่างกายของเราเพราะอาการหัวใจขาดเลือดนะครับ ตอนนี้ถ้าเป็นโรคหัวใจ อาการแก้ไขเป็นไงครับถ้าไปพบหมอ คุณหมอก็จะบอกว่า ดีแล้วที่มาทันนะครับดีแล้วที่มาทันถ้ามาช้าไปกว่านี้ประมาณ ห้านาทีตายนะครับหมอจะบอกอย่างนี้ ดีแล้วนะครับแล้วก็รอขึ้นเขียงได้เลยในวันพรุ่งนี้นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็คนป่วยก็จะได้รับการผ่าตัดนะครับจากคุณหมอแบบนี้เลย รุมเลยนะครับรุมกันเลยที่หน้าอกนะครับเป็นการเปลี่ยนถ่ายเอา เอาบางทีก็จะเอาเป็น เป็นหลอดเลือดที่แข้งนะครับที่แข้งที่น่องนะครับมาเป็นหลอดเลือดหัวใจแทนอย่างนี้เป็นต้นทำให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจได้ถึงนะครับเรียกว่าบายพาสกันเลยทีเดียวราคาค่าผ่าตัดไม่แพงครับเส้นละแสนกว่านะครับแสนกว่าบางทีก็สองแสนอย่างนี้นะครับใครที่มีตังค์อยู่แล้วก็ดีนะครับ หัวใจ หัวใจคืออวัยวะที่ไม่เรียกร้องอ้อเรียกร้องครับเรียกร้องการดูแลนะครับเอาใจใส่หน่อยเราซื้อรถยนต์มาคันหนึ่งนะครับราคาอาจจะไม่สู้หัวใจหนึ่งดวงนะครับ มีคนมาถามเราว่า หัวใจซื้อหัวใจของคุณหนึ่งดวงจะขายเท่าไหร่นะครับเราก็คงจะตอบไม่ได้ ถ้าซื้อรถยนต์ราคาหนึ่งล้านนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับเราก็จะประมาณได้ว่ารถยนต์มีราคาประมาณนั้นแต่หัวใจมันไม่มีราคาที่จะประเมินนะครับถ้าเราขายหัวใจจริงๆเราก็ตายครับตายไม่สามารถที่จะได้ดูโลกอีกต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น หัวใจเขาต้องการอะไรหัวใจต้องการพลังงานครับ ต้องการตลอดเวลาเพื่อการสูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงทุกส่วนในร่างกายนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงสารอาหารที่ดูแลหัวใจแบบครบสูตรนะครับแบบครบสูตรแบบครบวงจรนะครับโดย ปัจจุบันนี้นะครับ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็พยายามที่จะค้นหานะครับค้นหาสารสำคัญที่จะมาเลี้ยงหัวใจของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นสารสำคัญจากพืชนะครับจากสัตว์นะรู้อยู่แล้วนะครับอยู่ในเครื่องในสัตว์เนี่ยก็จะมีโคคิวเทนในปริมาณที่เหมาะสมที่จะคนคน คนจะได้รับนะครับแต่ถ้าเรากินเครื่องในสัตว์บ่อยๆแน่นอนครับไขมันแล้วก็คอเลสเตอรอลจะเกิดขึ้นในร่างกายของเรามากมายนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะเร่งไปหาสารสำคัญจากพืชนะครับเพื่อที่จะ ให้มันเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับไม่ไม่ก่อโรคอื่นๆตามมานะครับไม่ก่อโรคทีนี้การค้นคว้าเนี่ยเขาบอกว่า มันจะต้องลดไขมันตัวเลวในในหัวใจด้วยนะครับในหลอดเลือดด้วย ลดไขมันร้ายนะครับแล้วก็เพิ่มไขมันดี เพิ่มไขมันดีให้มันเกิดขึ้นนะครับ ในในหลอดเลือดของเรานะครับแล้วก็ต้องดูแลลิ่มเลือดด้วยนะครับลิ่มเลือดไม่ให้มันเกิดเป็นลิ่มเลือดขึ้นมานะครับเกล็ดเลือดที่รวมกันมากๆก็จะกลายเป็นลิ่มเลือดนะครับสามารถที่จะอุดตันทันทีโดยไม่ต้องไม่ต้องเตือนนะครับไม่ต้องเตือน เขาเกิด รวมตัวกันแล้วก็จะเป็นลิ่มเลือด อ่าแล้วก็ไหลไปไม่สะดวกนะครับถ้าสมมติว่าไม่ไหลมาทางหัวใจคือไปอุดตันทางเดินเลือดไปเลี้ยงหัวใจเนี่ย ประมาณห้านาทีครับห้านาทีเราก็ อ่าป๊อกนะครับป๊อกเด้งเลยนะครับสารต้านอนุอนุมูลอิสระต้องมีด้วยนะครับต้องมีด้วยในผลิตภัณฑ์ที่จะก่อให้เกิดหัวใจแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ให้พลังงานสูงนะครับให้พลังงานสูงในการออกกำลังกาย นะครับเพราะว่า หัวใจเนี่ยเวลาเราออกกำลังกายมันจะเต้นแรงยิ่งขึ้นนะครับถึงถ้ามันทะลุออกมาจากนอกอกได้มันจะออกมานะครับแต่ว่ากรณีกล้ามเนื้อมันบังเอาไว้นะครับหัวใจก็ไม่สามารถที่จะออกมานอกอกได้เพราะฉะนั้นมันจะต้องเสริมการทำงานของหัวใจได้ด้วยนะครับ นอก อาหารเหล่านี้สารอาหารเหล่านี้มีอะไรบ้างนะครับก็จะมีนะครับโฟลิกนะครับ folic acid นะครับโพลิโคซานอลซีลีเนียม ทอรีน แอล-คาร์นิทีนแล้วก็โคเอนไซม์คิวเทนครับ อันนี้ก็จะเป็นสารอาหารเพื่อดูแลสุขภาพหัวใจแบบครบสูตรนะครับบางบริษัทที่เขาผลิตภัณฑ์เอาผลิตภัณฑ์ดูแลหัวใจเนี่ยนะครับเขาก็จะเลือกเอาอย่างเดียวนะครับอย่างเช่นโคคิวเทนเนี่ยมาดูแลกล้ามเนื้อหัวใจให้กล้ามเนื้อหัวใจแข็งแรงนะครับเขาก็จะบรรจุคิวเทนอย่างเดียวลงไปในแคปซูลครับ ส่วนอื่นๆที่ไม่ไม่ไม่เอามาช่วยไม่ไม่มาเสริมเนี่ยนะครับถ้าเราจะซื้อแยก เรียกว่าแพงมหาศาลนะครับแพงมหาศาลแล้วเราก็มาดูรายละเอียดครับว่า โคเอนไซม์คิวเทนหรือว่าสารอาหารต่างๆเหล่านี้ เราได้มาจากไหนบ้างนะครับเริ่มต้นจากคิวเทนเนี่ยนะครับเพิ่มพลังงานให้หัวใจก็ได้จากพืชนะครับอะโวคาโดนะครับทำให้หัวใจเราทำงานได้เต็มที่นะครับอะโวคาโดนะครับแล้วก็แอลคาร์นิทีน แอลคาร์นิทีนเนี่ย มันเป็นการเพิ่มการเผาผลาญไขมันนะครับให้เป็นพลังงานสำรองนะครับลดไขมันร้ายเพิ่มไขมันดีเรียกว่าอย่างนี้เนี่ยนะครับแล้วแอลคาร์นิทีนเนี่ยได้มาจากไหนนะครับแอลคาร์นิทีนเนี่ยสังเคราะห์มาจาก โปรตีนหรือกรดอะมิโนสองชนิดนะครับที่ร่างกายเราสร้างเองไม่ได้ต้องกินเข้าไปเท่านั้นนะครับมันจึงจะไปสังเคราะห์แอลคาร์นิทีนได้นะครับแอลคาร์นิทีนนะครับนอกจากจะช่วยให้การเผาผลาญไขมันให้เป็นพลังงานสำรองแล้วเนี่ยยังเพิ่มความสามารถในการออกกำลังกายนะครับทำให้การออกกำลังกายมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับการ ทำงานของหัวใจก็ดีขึ้นเช่นเดียวกัน folic acid ทำงานยังไงนะครับ folic acid ก็เป็นอีกหนึ่งสารอาหารที่ลดความเสี่ยงของหลอดเลือดเปราะแตกง่ายโดยเฉพาะหลอดเลือดในสมองเนี่ยนะครับที่เราไม่เคยเห็นเลยมันเป็นหน้าตายังไงเนี่ยนะครับอยู่ดีๆมันก็ปวดหัวขึ้นมาแล้วก็วันดีคืนดีมันก็แตกนะครับพอเลือดแตกในในสมองเนี่ยเลือดคั่งในสมองหมดสิทธิ์นะครับที่จะลุกขึ้นมายืนนะครับไม่ว่าภรรยาจะลุกขึ้นมาด่าสามีก็หมดสิทธิ์ครับไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำหน้าที่อย่างนั้นได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราได้กินนะครับเห็ดนางรมเนี่ยนะครับก็จะช่วยให้ folic acid นะครับหรือโฟเลตเนี่ยนะครับเข้าไปสู่กระแสเลือดของเราได้มากยิ่งขึ้นโพลิโคซานอลเนี่ยนะครับก็จะลดความเสี่ยงของการอุดตันของเกล็ดเลือดนะครับอ่าไม่ให้เกล็ดเลือดรวมตัวกันแล้วก็มาอุดตันนะครับนี่คือหน้าที่ของโพลิโคซานอลนอกจากนั้นก็จะเป็นทอรีนครับทอรีนจากเนื้อปลาเนี่ยนะครับเป็นปลาน้ำลึกนะครับตัวนี้จะช่วยการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจนะครับกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยนะครับถ้าเราได้ผ่าออกดูจริงๆเนี่ยนะครับเป็นกล้ามเนื้อที่มีมัดละเอียดมากๆนะครับเนื้อเนื้อเซลล์ละเอียดแล้วก็เป็นมัดที่หนาแน่นเวลาเราต้มหัวใจหมูกินเนี่ยนะครับเวลาเราเคี้ยวหัวใจหมูก็แทบจะไม่ แทบจะไม่ ไม่ออกนะครับไม่ไม่สามารถเคี้ยวออกได้เพราะว่าเหนียวมากนะครับนี่คือเซลล์ของกล้ามเนื้อหัวใจนะครับตัวทอรีนเนี่ยนอกจากจะทำให้ดวงตาของเรามองเห็นในที่มืดแล้วตัวทอรีนยังช่วยให้กล้ามเนื้อของหัวใจของเราทำงานได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งสารอาหารครับ ซีลีเนียมครับบางคนก็จะเรียกเซเลเนียมนะครับเซเลเนียมก็ตัวเดียวกันนะครับก็จะลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดนะครับทำให้กล้ามเนื้อยืดหยุ่นดีขึ้นนะครับนะครับกล้ามเนื้อยืดหยุ่นดีขึ้นโรคหลอดเลือดเนี่ยนะครับซึ่งกระจายไปทั่วร่างกายนะครับ มันสามารถที่จะนำเอาสารอาหารไปสู่เซลล์ต่างๆได้ทั่วถึงรวมทั้งออกซิเจนต่างๆด้วยเนี่ยนะครับ ถ้าพูดถึงโรคหัวใจแล้ว เราไม่กินสารอาหารเหล่านี้กินยาดีกว่าไหมนะครับก็มาดูครับถ้าจะต้องกินยาเพื่อรักษาอาการของโรคหัวใจก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ไปพบหมอหมอก็จะจัดยาให้อย่างเต็มที่เลยนะครับเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยรู้สึกว่าเราจะกินไหวไหมครับถ้ากินยายาจะต้องตกค้างในร่างกายของเราเยอะแยะนะครับ คราวนี้มาดูว่า เอช เอช เจล เนี่ยมันมีสารอาหารที่เราพูดถึงไหมนะครับเราพูดถึงไปแล้วนะครับตัวนี้ก็จะมีโฟลิกแอซิดโพลิโคซานอลซีลีเนียมทอรีนแอลคาร์นิทีนแล้วก็โคคิวเทนครบถ้วนนะครับเพื่อดูแลสุขภาพหัวใจของเราแบบครบสูตรนะครับแบบครบสูตรเลยทีเดียวนะครับแล้วผมก็ถือโอกาสเอาภาพ เอารวมกันนะรวมคุณสมบัติต่างๆมาให้พวกท่านได้ชมกันนะครับก็มีเห็ดนางรมนะครับทำหน้าที่รักษาโรคโลหิตจางด้วยนะครับลดไขมันส่วนเกินของมวลกล้ามเนื้อด้วย แอลคาร์นิทีนเผาผลาญไขมันให้เป็นพลังงานของเซลล์ ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและต้านอนุมูลอิสระนะครับโคเอนไซม์คิวเทนเสริมสุขภาพหัวใจลดไขมัน แอล ดี แอล ลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ในกระแสเลือดเพิ่มการไหลเวียนเลือดเพิ่มไขมันดี เอช ดี แอล ในร่างกายต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับทอรีนช่วยให้หัวใจทำงานแข็งแรงยิ่งขึ้นส่งเสริมการมองเห็นในที่มืดนะครับโพลิโคซานอล รักษาโรคลมชักแล้วก็โรควิตกกังวลนะครับโฟเลต รักษาโรคโลหิตจางลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจนะครับซีลีเนียมป้องกันมะเร็งหลายชนิด ลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและก็ชะลอความชรา นี่คือการรวมเอาคุณสมบัติไว้ในหน้าเดียวนะครับเพื่อที่จะได้ง่ายต่อการอธิบายนะครับ อร่อยครับอร่อยดูดซึมเร็วภายในห้านาทีด้วยรสสตรอเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่รสชาติอร่อยเลยทีเดียวอีกอีกหนึ่งภาพนะครับก็อดเอาไม่ได้นะครับพูดไปแล้วก็ถือโอกาสเอามาฝากเลยนะครับเหมือนกันครับนะครับมีหน้าที่ต่างๆแต่ไม่มีภาพประกอบนะครับ นี่คือเรื่องราวของ เอช เอช เจล นะครับแต่อย่าลืมนะครับแต่อย่าลืมที่เรามาทั้งหมดเนี่ย มันยังไม่พอสำหรับการทำงานของหัวใจที่แข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับต้องอีกหนึ่งตัวครับคือ สารอาหารที่มาจากสามพลัง จากธรรมชาตินะครับน้ำมันกระเทียมน้ำมันปลาแล้วก็น้ำมันจมูกข้าวนะครับ สำหรับสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเมื่อรวมตัวกันแล้วเนี่ยลดอะไรได้บ้างครับรวมตัวกันแล้ว เค อาร์ เอ็น เอฟ ยู ดี เอช เอช แอล แล้วก็ ซี เอ็น แอล ลดเบาหวานได้ด้วยครับ แล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยล้างพิษล้างไขมันระดับเลือด ล้างตับนะครับลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ ลดไขมันหลอดเลือดเพิ่มการไหลเวียนเลือดเพิ่มเม็ดเลือดขาวเพิ่มความจำแก้อ่อนเพลียเสริมสร้าง เสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหัวใจ นี่คือสาม สามสี่ชนิดที่เอามาเล่าให้ฟังในค่ำคืนนี้นะครับเพื่อที่พวกเราจะได้สามารถนะครับสามารถเอาไปเล่าต่อนะครับบอกผู้คนได้นะครับอย่าลืมนะครับว่า สารอาหารที่ดีต่อสุขภาพหัวใจก็มีสามส่วนนี้นะครับถ้าจะเอาเฮดเจลมากินอย่างเดียวดีไหม ถ้าหากว่างบน้อยนะครับไม่มีสตังค์เลยได้ครับได้ แต่ว่าถ้าจะให้ดีต้องล้างพิษก่อนล้างไขมันก่อนเพื่อที่จะทำให้หัวใจได้รับผลดียิ่งขึ้นนะครับฟื้นฟูเซลล์ตับด้วย เอฟ ยู ดี นะครับแล้วก็เพิ่มการไหลเวียนเลือดล้างหลอดเลือดเพื่อไม่ให้เกิดการเจ็บปวดในร่างกายก็ ซี เอช แอล ครับ เขาก็ช่วยให้ร่างกายของเราดีแข็งแรงยิ่งขึ้น นะครับนี่คือเรื่องราวต่างๆที่เอามาฝากกันในค่ำคืนนี้นะครับ ภาพโปสเตอร์นี้นะครับ coming soon นะครับเร็วๆนี้นะครับก็จะได้พบกับการลดน้ำหนักนะครับการลดน้ำหนักอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ จากเดิมนะครับภาพด้านหน้าด้าน ที่ เอามือ เกาะหัวเข็มขัดเนี่ยนะครับเกาะเข็มขัดเนี่ย ตอนนั้นร้อยสี่กิโลไม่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 ผิดไม่เพี้ยนเลยนะครับแล้วก็เจ็บปวดร่างกายอย่างยิ่ง ตอนนั้นไปเที่ยวคุ้มแสนสุขครั้งแรกนะครับ ไปยืน action อยู่ที่หน้าวัดพระแก้วนะครับ ก็ได้ภาพนี้มานะครับแล้วก็ ภาพหลังเนี่ยครับภาพที่ยืนอยู่ขวามือเนี่ยนะครับเป็นภาพถ่ายที่ ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่นนะครับขอนแก่น คนที่ยืนข้างๆนะครับไม่อยากจะเล่าให้ฟังเป็นใครนะครับทำให้ผมเรียบร้อยได้ขนาดนั้นเนี่ยนะครับ คือท่านดรสุภัตตาแปงกัลยาครับตอนนี้น้ำหนักตัวที่ถ่ายรูปนี้เนี่ยนะครับแปดสิบสี่กิโลกรัมครับ ในขณะที่กำลังพูดอยู่ขณะนี้นะครับน้ำหนักเหลือแปดสิบ ถ้วนๆถ้ากินข้าวเข้าไปอีกก็จะประมาณแปดสิบเอ็ด นะครับในน้ำหนักก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ คางที่เคยทูม คางที่แก้มเนี่ยนะครับมันมันออกจนปูดจนโปนเนี่ยนะครับวันนี้ไม่ได้เอามีดมาเหลาแก้มสักนิดนึงนะครับทำให้แก้มเหลาเรียวนะครับคางก็เรียวขึ้นเสียอย่างเดียวครับรอยเหี่ยวมันเพิ่มขึ้นเองนะครับมันเพิ่มขึ้นเองโดยเราไม่เรียกร้องมันมาแล้วก็มันก็มาเองนะครับ พบกันโอกาสหน้านะครับวันจันทร์หน้าผมก็จะนำเรื่องราวของการ ลดน้ำหนักมาเล่าสู่ฟังครับ ขอบคุณสำหรับวันนี้นะครับคืนไมค์ให้กับ เอ็ม ซี ครับ ขอบคุณครับ